ไม่พลาดการชมช่องนี้กดติดตามที่ช่อง OLEMISSU ด้วยนะครับ
เป็นประมาณนี้ ไว้สำหรับลิเกเล่นนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง OLEMISSU อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบบรวดเร็วนะครับ วันนี้จะมารีวิวอะไรเหรอ อ๋อ มารีวิวเรื่อง ไม่ใช่เรื่อง Party Box 110 ครับผม ไปพบกับการ unbox ได้เลยนะครับ
Okay.
โอเคครับ เปิดมาในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่มีอย่างนี้นะครับ เห็นใช่ไหม เห็นสิ โอเค เปิดมาในกล่องเจอแบบนี้นะครับ อันแรกเลย ผมกดก่อน ไม่รู้มีอะไร ดูก่อน โอเค เดี๋ยวก็เร็วแล้วกัน
Okay.
โอเคครับ เราก็เปิดกล่องออกมาก็จะมีกล่องอันนี้ แต่ในกล่องก็จะมีสายชาร์จ ให้มาทั้งหมด เยอะมากเลย 4 ชุดแน่ 4 ชุดเลยนะครับ 4 ชุด โอเค แล้วก็มีคู่มือเหมือนเดิมครับ ก็อ่านหน่อยก็ดี แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค มาดูตัว Party Box กันเลยนะครับ ดูใกล้ๆก่อน เฮ้ย นี่ ใกล้ๆเอาดู อันนี้ข้างหน้า ข้างบนเป็นอย่างนี้ ตัวใหม่จะมีปุ่ม 2 ปุ่มมา ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมประมาณนี้นะครับ นี่คือ 2 ปุ่ม ด้านหลัง มีที่จับ 2 อัน ช่องรูระบายเบสนะ นี่คือ นี่ ช่องเสียบนะ โอเค เดี๋ยวมาอธิบายใกล้ๆว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคครับ มาดูที่ปุ่มด้านบนก่อนเนาะ ก็เจอมีโลโก้ มีปุ่มบลูทูธ ปุ่มนี้เอาไว้สำหรับ boost เบส ก็มีเห็นเขาบอกว่ามี 2 ระดับกด 1 เบส แล้วก็เบส 2 ก็ตุบๆเลยนะครับ นี่ก็บอกไฟเป็นไฟ LED บอกแบตเตอรี่ อันนี้ก็ปุ่มเปิดนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นปุ่มเขาเรียกอะไร แสงที่อยู่หน้าลำโพงเนาะ ก็เพิ่มลดได้ซ้ายขวานะครับ ปุ่มนี้ก็เหมือนกันเพิ่มความดังเพลงตัวนี้เนาะ โอเค อันนี้คือส่วนของด้านหน้า โอเคมาดูในส่วนของด้านหลังการเปิดมาโอเคเป็นโอ้เป็นนี่สังเกตผมเพิ่งเห็นนะเป็นยางด้วยถือว่าโอเคเลยกันน้ำมาดูปุ่มเนาะมีปุ่มนี้เขาเรียกว่าเพิ่มของไมค์แล้วก็ตัวนี้เกก็คือเพิ่มความเร่งด้วยเหมือนกันเนาะฝั่งนี้ก็เป็นของกีตาร์นะครับเสียบได้ปุ่มนี้ที่เห็นเนาะเนี่ยเห็นนะครับก็เป็นปุ่มถ้าเรามี2ลำโพงก็สามารถกดปุ๊บมันจะ sync กันเลยก็ USB เขาบอกว่าสามารถชาร์จได้ด้วยแล้วก็ aux มีทั้ง2 aux aux in เข้ามาแล้วก็ aux out นะครับโอเคมาสุดอยู่ในส่วนด้านล่างของ Party Box นี้นะครับมันก็จะเป็นที่เอาไว้ชาร์จนะครับ1รูเท่านั้นนะครับประมาณนี้โอเค ต่อไปเราจะลองมาเปิดเครื่องดูนะครับกด1ครั้ง โอเคพอมีไฟปุ๊บมาดูที่หน้าลำโพงครับ โอเคเขาขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเขาให้เราเชื่อมบลูทูธเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมดูนะครับบลูทูธ Party Box Party Box นี่เจอแล้วครับมาดูใกล้ๆครับนี่มันก็ชื่อ JBL Party Box 110 นะครับกดเข้าไปเลย กดเข้าไป มีไฟ ดูเห็นไหมครับไฟสังเกตมาดูใกล้ๆครับดูตรงนี้ผมกดไฟเนาะนี่ผมจะกดปุ่มไฟกดหนึ่งที่ไฟมันก็จะเปิดกับปิดเห็นไหมครับถ้าเรากดเปิดก็เปิดกดปิดก็ปิด ต่อไปไปดูตรงนี้ครับเวลาผมหมุนเวลาหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับไฟจะเปลี่ยนมาดูหมุนปุ๊บไฟเป็นสีส้มปุ๊บสีเห็นไหมครับ
Okay.
step แจ๋วเลยนี่สีเหลืองสีฟ้าสีโอเคประมาณนี้ต่อมามาดูในส่วนของตรงนี้คือปุ่มของ volume นะครับเวลาเราหมุนมันจะเห็นแสงใช่ไหมนี่คือโอ้เร่งมากและมากมากอันนี้คือแสงน้อยคือเสียงเบาเรามาฟังเพลงกันเลยฟังเพลงกันฟังเพลงเฮ้ยเพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมเดี๋ยวขอเพลงที่ไม่ลิขสิทธิ์แล้วกันต่อไปเราจะมาฟังเสียงของดนตรีนะครับดูนะผมเลือกเพลงที่ไม่ค่อยจะมีลิขสิทธิ์นะครับ โอเคมาดูฟังเสียงกันนะครับ ไฟมีไฟ ด้านบนด้าน ล่างด้วยนะครับด้านบนกับด้านล่าง มาดูไฟ เปลี่ยนได้ด้วยนะครับ มาดูใกล้ๆครับมานี่ ตรงนี้คือ ปรับกดปุ๊บจะเป็นเสียงเบสหนักขึ้นหนึ่งทีหนึ่งอันนี้คือเบสนะครับ ก็ค่อนข้างจะดังชัดเจนเลยต่อไปลองมาฟังเบสอีกครั้งหนึ่งมาอีกครั้งหนึ่งผมกดลงครั้งหนึ่งนะ อันนี้เพิ่มเบสไปอีกเท่าตัวเลย นะครับสเปคของตัวนี้ก็คือสเปคของมันคือแบตเนี่ยได้ถึง12ชั่วโมงนะครับแล้วก็เป็นกำลังขับของมันเนี่ยคือ160 วัตต์ นะครับในการขับตัวนี้ แล้วก็การกันน้ำก็เหมือนกันกับเหมือน Party Box นะครับกันได้อะไร IPX4 นะครับในการละอองน้ำได้นะครับก็โอเคประมาณนี้ของ Party Box 110 โอเคครับ ผมก็จะมารีวิว unbox กล่องของไมค์ลอยของJBL นะครับ เป็นไมค์ลอยคู่นะครับ ที่มีตัวลิงก์ด้วยนะครับ อันนี้นะครับ มาดูกันในกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปกันเร็วๆเลย ไปเลยไปเลย
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a
ประมาณนี้นะครับ มี2ไมค์เปิดมาเลย ไมค์ที่1ที่2ครับ มีตัวคู่มือ แกะให้ดูเลยตัวนี้ตัวลิงก์ครับ โอเค ตัวลิงก์ตัวนี้ประมาณนี้ เสียบกับด้านหลังของ Party Box นะครับ นี่คือน่าจะเป็นสายชาร์จดูนะครับ สายชาร์จ นี่ อ๋อเขาแถมถ่านมาให้ด้วย แบบนี้เลย2อันด้วยแถมถ่านนะ ไว้ใส่กับไมค์ได้เลย แล้วก็อันนี้คือสายชาร์จตัวนี้เสียบชาร์จทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะไปเสียบมันจะได้มีไฟเนาะโอเค ทั้งหมดในกล่องมีแค่นี้นะครับ โอเค ในกล่องก็จะมีไมค์2ตัวนะครับ มีไมค์2ตัวมาให้เนาะ แล้วก็มีแถมถ่านมาให้ด้วยทั้ง2อัน มีตัวลิงก์1ที่ชาร์จลิงก์นะครับ แล้วก็คู่มือก็ปกติเลยแป๊บนึงครับ ดูซิมีอะไร มีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้ ไม่มีอะไรมากเลย สติกเกอร์มีไหม ไม่มีด้วย อ่ะ โอเค ก็เก็บไป เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงลิงก์กับ Party Box ดูนะครับว่าเป็นยังไง โอเค
See the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my
โอเค ลองมาดูกันตัวนี้ เปิดเลยครับ ไม่ต้องเปิดดีกว่า มันใหม่อยู่ กดค้าง กดค้าง พอกดค้างมันจะมีสีไฟอย่างนี้ ไฟสีขาวๆนะครับ เอาตัวนี้ไปเสียบหลังของ Party Box นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ สุดที่รักผมไปเสียบ ว้าว ฮัลโหล test 1 2 3 มี Echo ด้วยนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ เสียง ไม่มีหอน นี่ผมอยู่ลำโพงนี้มาด้านหน้านะครับ ไม่หอนเลยนะครับ test 1 2 3 เดี๋ยวผมจะเปิดแอป เดี๋ยวมือถือนะครับ มือถือ สังเกตได้ไหมมันจะมี Channel ที่ 1 แล้วก็ Channel ที่ 3 อันนี้เราผมพูดไมค์นะครับ แล้วก็เปิดเข้าแอป JBL นะครับ มันจะมีให้เลือก Echo นะครับของ Party Box ตัวนี้นะครับ พอเราเข้ามันจะเข้า sync กับตัวของ Party Box 110 เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าติดตั้งเข้าแอปเลยนะครับ พอเข้าได้แล้วปุ๊บสังเกตได้จะเป็นแบบนี้ น่าจะเห็นนะครับ โอเค ผมค้างไว้ละ เสร็จปุ๊บเราไปที่ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วมาตรงนี้เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาจะเจอคำว่า Effect Karaoke Effect Karaoke ตอนนี้ Echo เขาปรับให้แล้วเหลือที่ 3 Echo 3 ผมลองปรับไปที่ 1 ปรับไปที่ 1 เสียงจะไม่มีเอ็กโคแล้วเนาะ ผมลองปรับไปที่ 6 นะครับ สูงสุด โอ้ เสียงใสมากเลยนะครับ นี่เป็นเสียงสดๆของ Party Box 110 นะครับ ผมปรับไปที่ 3 เหมือนเดิมประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับเป็นเสียงแหลมเสียงเบสทุ้มประมาณนี้นะครับ แต่หนึ่งเดียวที่ได้ตรงนั้นทำให้เราได้พบเจอกัน พอแค่นี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ ติดแน่นอนครับลิขสิทธิ์นะครับโอเค การรีวิวไมค์ก็จบเพียงเท่านี้ก็ผมซื้อในราคาที่ 4,000 กว่าบาทนะครับ จริงผมบอกภรรยาว่าแค่ 2,000 นะไม่จริงไม่ใช่นะครับ 4,000 กว่าบาท นะครับ ตัวนี้โอเคอยากซื้อก็ไปที่ Sound ดีครับผมของแท้ต้องมหาจักรเท่านั้นจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.